Любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для трудника заносика.
อีกจะไปไหน
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมอากิ Channel วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ รีวิว Neo Egoist League รินนะครับ หรือเนวรินนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับช่องชิงามิ Channel นะครับ ให้เบาๆเสียงดิ เอาใครออกไป
ไม่ได้ว่ะขี้เกียจ
เฮ้ยดู อ่ะ มันจะเริ่มจาก skill แรกกันเลยนะครับ skill แรกก็คือ การแย่งบอล แบบนี้เลยนะครับ แย่งบอลได้ แย่งบอลได้ 100%นะครับ ถ้าอยู่ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีบอล ยกเว้นโกลเท่านั้นที่จะไม่ 100%น่าจะยังไม่ได้เลยแหละ อ่ะ ส่วนถ้ามีบอลจะกลายเป็นการ dribble แทน จะเป็นการ dribble
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ Magic Turn ครับ
อะไรของเองเนี่ย
มันคือ Magic Turn ครับพูดจริงเข้าไปดูมาแล้ว
แล้วแต่คนจะเรียกโว้ย การยิงสายโค้ง ซึ่ง skill 2คือการแย่งบอล steal แบบเนวบาเจระนะแบบนี้เลย ซึ่งมันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับ จะเป็นจังหวะนี้ ก็คือมันจะเป็นจังหวะตอนช่วงปลายนะครับ จะเป็นการพุ่งเข้าไปหานะครับ จุดที่เรามุ่งหมายไป ส่วน skill 2เวอร์ชันมีบอลนะครับ skill 2เวอร์ชันมีบอลจะเป็นการ magic turn นะครับ ซึ่ง magic turn ของรินเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเนวบาจิระเลย และเป็นอะไรมันจะดูสวยขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่อีกที ซึ่งท่านี้เราสามารถเคลื่อนที่ไปได้ตามอิสระนะครับ เราจะไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นให้เรานะครับ อ่ะโอเค ซึ่ง skill ที่3นะครับ คือ skill curve shot นะครับ คือการปั่นโค้ง อย่างนี้เลย
ไอ้นี่นี่นี่นะ
ทีเองนะ อ่ะ มาดูรีวิว ulti กัน อ่ะ skill ulti มาแล้ว มาดู skill ulti ของ Neo Egoist League รินนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่ารินก็ได้ หรืออีริน หรือเนริน
อีลิน
อ่ะ มาดูเลย
あの時こいつに言われた言葉の意味。
今やっと腑に落ちた気がする。
この憤りを信じ、破壊衝動に身を委ねろ。俺は、俺だ。俺はエゴイスト。意図してねえんだ。
อ่ะ skill ที่เพิ่มเข้ามาใหม่คือ skill A New Toy คือการคือ skill แย่งบอลแบบดอนโลเรนโซนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันของลิน ซึ่งลินเวอร์ชันใหม่มันจะขี้ก๊อปหน่อยนะครับ คงไม่หน่อยหรอก อ่ะ มาดูกันเลย
だけ、回れをさ、皆殺し。
แล้วคุณจะมาวางผมทำไมเนี่ย
ผมแค่อยากรู้ไงว่าคุณเห็นเปล่า
เห็น อ่ะ skill ที่สอง skill ที่สองคือ อะไรวะ เท่านั้นแหละ
อันนี้
คือจะให้ศัตรูมากอดเรานะครับ แล้วเราก็จะเตะบอล
กดอ้าว แกนะแก
เหล็กลูกนะอย่าลืม
ไม่นะ
อ่ะ skill ต่อไปคือ
ลูก
เอามา เฮ้ยเอา ulti หมดแล้ว
ไม่ครับ อ้าว
เปิดใหม่เลย
อยากลองไงว่ามันเห็นเปล่า
แล้วมัน skill ต่อไปคือ skill ที่มีชื่อว่า Dry นะครับ ซึ่ง skill นี้ผมคิดว่ามันดูคล้ายๆDragon Drive นะครับ
โด
ของ อะไรวะ ของชิโด
ดราก้อน
Dragon Drive นะครับ ที่เอาภาษาชิโดกับ ใช้นะครับมาดูกัน
แกนะแก
ตอนนี้คลิปกู10 นาทีเลยเนี่ย
ฮะ
อ่ะ ซึ่ง
มาจบ
อันสุดท้ายนะครับ
มา
เหลือแค่โฟลเท่านั้น
だけ、回れをさ、
อย่างเงี้ยเข้าไปอีกนะ
皆殺し。
อ่ะ เหลือโฟลเปิดโฟลกันเลย โฟลของลินนะครับ จะมีความพิเศษตรงที่เราวิ่งไวขึ้นได้ skill มันก็เหมือนคล้ายๆเดิมแหละครับ แต่ว่า skill แต่ว่าความสามารถที่เพิ่มเข้ามาคือการสไลด์ การสไลด์เนี่ยจะสไลด์ได้4รอบนะครับ แล้วก็การปั่นโค้งที่ยาวนานขึ้นเอามา คือบอกเลยว่าระยะไกลคือ 4-5 ล้านเมตรเลยทีเดียวเชียว
4-5 ล้านเลยเหรอพี่
เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเลย ไปไกลนู่นเลยครับ ไปนู่นเลย ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เป็น Prodigy นะครับ ไปนู่นเลยครับ อ่ะ ปิดคลิปแม่งดีกว่า
โอเคมาจบเลย
อ่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมตามซับนะครับ ก็คือถ้าผู้ติดตามผม มีทั้งหมด 100 ผมก็จะแจกรหัสซาเอะกันนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ช่องอากิ Channel
Любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня светлая Русь, для других занозонька.